สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะนำเสนครับจากบริษัท Combination Group นะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาฉีดโฟมนะครับทุ่นนะครับเป็นทุ่นที่จมน้ำไปแล้วนะครับให้กับวัดนะครับเป็นวัดที่ใช้ทุ่นนี้สำหรับแพให้อาหารปลาในวัดนั่นเองครับซึ่งเรามาทำการฉีดในวันนี้คืออุปสรรคของเราเนี่ย ทุ่นเนี่ยค่อนข้างจะผุเยอะมากรูรูเนี่ยเป็นร้อยๆเป็นพันๆรูเลยทุ่นหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย รูเลยครับซึ่งเป็นงานที่ยากมากนะครับในการทำความสะอาดและอุดรอยรั่วแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนเรามาสำรวจตอนแรกอ่ะทุ่นเนี่ยยังยังจะไม่ไม่เห็นรอยรั่วเยอะแต่พอเราทำความสะอาดแล้วขูดออกสนิมออกเรื่อยๆรูพุนเลยครับรูตอนนี้เยอะมากครับไม่ไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิธีการและขั้นตอนในการฉีดโฟมของเราเป็นอย่างไรบ้างและการอุดทุ่นเนี่ยเป็นร้อยๆรูเป็นพันๆรูเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับแล้วก็ทุ่นเนี่ยมันจมน้ำมาแล้วนะครับโดยการลากขึ้นมาซ่อมแซมนะครับวันนี้ทางบริษัทเราจะทำได้อย่างไรบ้างแล้วก็มีความสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามรับชมเลยครับ ครับและตอนนี้ครับเราก็ได้ทำการฉีดทุ่นแพให้อาหารปลาที่วัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นวัดอ่างทองนะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็กว่าจะเสร็จนี่คือยากลำบากมากกว่าจะอุดรูรั่วได้ครบหรือว่าปะผุได้ครบเนี่ยใช้เวลาถึงห้าวันกันเลยทีเดียวนะครับทั้งหมดสองแพนะครับที่เราทำการฉีดวันนี้ก็ หนักหนาสากรรจ์เหมือนกันครับก็เป็นงานที่ยากที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับแล้วก็เป็น รูเยอะที่สุดรูรั่วเยอะที่สุดคุณเยอะที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาแต่เราว่าเราก็แก้ไขสถานการณ์และทำให้จนเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับการฉีดโฟมครั้งนี้ของเรานะครับว่างานนี้ยากและหินที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ว่าได้นะที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ต่ำกว่าสิบปีเนี่ยงานนี้ยากที่สุดแล้วก็ได้รับชมวิธีการทำงานและขั้นตอนการทำงานการอุดรอยรั่วต่างๆครับ กับทีมงานของเรานะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเรื่องการฉีดโฟมทุ่นแบบนี้นะครับที่เราทำอยู่นี่นะครับรั่วขนาดไหนรั่วรูเล็กรูใหญ่ให้เราประเมินราคาก่อนนะครับก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นทุ่นเหล็กนะครับทุ่นโป๊ะปูนนะครับทุ่นพลาสติกนะครับถังพลาสติกสองร้อยลิตรนะครับหรือว่าพ่นใต้หลังคากันความร้อนนะครับฉีดใต้พื้นบ้านนะครับ ฉีดเข้ากำแพงนะครับ เรือประมงเรือยางเรือคายักนะครับ ฉีดได้หมดทุกอย่างเลยที่สามารถมีช่องให้โฟมเข้าไปอยู่ได้ หรือว่าปิดกั้นน้ำเข้า หรือว่าป้องกันความร้อนจากภายนอกสู่ภายในได้จะทางทีมงานของเรานะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ท่านใดที่ที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอดหรือว่า TikTok ครับ และฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ที่เราถ่ายกันอยู่เนี่ย เราจะไปลงผลงานครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามไว้ เพื่อที่ว่าเวลาเจองานอย่างนี้งานยากๆอย่างนี้ไม่มีใครสามารถทำได้แน่นอนครับ บริษัทเราทำได้ ได้เห็นก่อนใคร ได้รู้วิธีการการทำงานก่อนใคร แก้ไขสถานการณ์ล่วงหน้าได้ก่อนใคร และคุยได้ก่อนใครนั่นเองครับ ก็สามารถชมได้ทางช่อง YouTube นะฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทีมงานเราด้วยครับ ส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท Combination Group ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของเราจนจบคลิปครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ